ใช่ มันเข็นคนได้ด้วย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเข็นคนไปเช็คบิลไงโอเคครับ
วุ่นวายบนโลกใบนี้
โอเคครับเราจะ ครับน้อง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 สามคนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
<laughs> โอ้โห
ครับ
800 บาทค่ะ
800 บาทโอเค
โหตอนนี้ FC วาวุ่นไม่ไหวแล้วนะคะ
FC 4 ล้านคนนะตอนนี้
นี่จริงๆสามารถนั่งซ่วมได้ด้วยนะแต่น้องเขานั่งอยู่
เหรอโอเคโอเค
พี่โอ๊ตมากด E ตรงอ่างอาบน้ำมา
นี่นั่งส้วมละไหนกด E อาบน้ำ
นั่งซ่วมไหมคะนี่กด E ตรงอ่างอาบน้ำ
อาบน้ำได้ด้วย shower
ใช่
โคตรแจ๋วแหวว
ใช่ความเป็น roleplay ของเขาอันนี้น่าจะครบทุกห้องแล้วเดี๋ยวเปิดระเบียงให้ดูวิวอะพี่โอ๊ตออกมาดูวิว
ใครทำระเบิดอะไรเมื่อกี้
<laughs> ระเบิดตู้เซฟ นี่มาดูวิว เอ้าเผลอตก
ดูวิว
นี่ดูวิวสวยไหม
ยังไงนะยูวิว
วิวทะเล
ว้าวโคตรสวยเลย
วิวทะเล
โคตรแจ๋วแหวว
ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้สำหรับบ้านจริงๆบ้านมีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากอันนี้จะเป็นตัวอย่าง
นี่จริงๆแล้วเราสามารถขึ้นมาชมวิวข้างบนหลังคาได้
โอ้โหสแมนแตนเวอร์
นี่นั่งชมวิว
ใช่ตรงนี้เหมือนดาดฟ้าเลยเนาะ
มีอีกเปล่า อ๋อเมื่อกี้คือครบยังครบทุกห้องยัง
ครบทุกห้องแล้วคิดว่า
เหรอ
มาลงมาเลยดีกว่าค่ะ
ไปเราไปดูอะไรกันต่อไปเลยดีกว่านะ
ไปดูอย่างอื่นกันบ้างอะ เรานั้นไปจุดเกิดกันไหมพี่โอ๊ตไปจุดเกิดก่อนไปตั้งหลักที่จุดเกิดก่อน
จุดเกิด จุด กดคือกดยังไงกด reset ใช่ไหม
กด reset character ไป
โอเคเราจะกด reset character นะเพื่อที่เราจะไปจุดเกิด
แล้วก็จะ เอื้อ ไป ใช่ ไป reset character
เรียบร้อย อ้าวแล้วน้
ถ้าทางน่าจะทำหลาย EP นะเนี่ย
องๆก็ต้องเอื้อตามเหรอ
ใช่ทุกคนต้องเอื้อตาม โอเคเดี๋ยวจะพาพี่โอ๊ตชมตรงนี้ก่อนว่าตรงนี้คือตึกอะไรบ้าง
ไหน
มาพี่โอ๊ตตามมา
ตามอยู่
จึงนี่อันนี้คือเรียกว่าเป็น mart ขายพวกแบบ feel เซเว่นอะ
เป็นอะไรนะเป็นหมอด
เป็น mart
หมาดอ๋อหมาด
mart
ขายอะไรบ้างเนี่ย
เนี่ย feel เซเว่นอะสามารถกดนี่สามารถกดเลือกรถเข็นนะคะแล้วก็เอาของไปใส่ได้ ซื้อของ
กดเลือกรถเข็น
เห็นรถเข็นตรงฝั่งซ้ายนี่ไหม
เห็นแล้ว
กดคลิกกดคลิก
แล้วใคร เขาขยันยิงระเบิดจัง
<laughs> ความวุ่นวายบนโลกใบนี้
เฮ้ย มันกดคลิกไม่ได้อ่ะมันติดมันถือแอปเปิลอยู่อ่ะ
อ๋อนั้นกดเอาแอปเปิลออกค่ะ
ยังไง
พี่โอ๊ตกด C ค่ะ
กด C อ๋อนี่โยน C โยนทิ้งให้หมดแล้วเราก็เอารถเข็นไปเลยนะ
นั่นแหละ
โอ้ โอ้
<laughs> พี่โอ๊ตเขียนริต้าคิดแก๊สช่วยด้วย
โอ้ โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดเราเดินไปชนใครคือจะเข็นคนนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่มันเข็นคนได้ด้วย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเข็นคนไปเช็คบิลไงโอเคครับ
วุ่นวายบนโลกใบนี้
โอเคครับเราจะ ครับน้อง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 สามคนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
<laughs> โอ้โห800 บาทค่ะ
800 บาทโอเค
อุ้ยน้องเขียนป้าย
เฮ้ยแล้วเพลงที่มีอยู่ในเซิร์ฟเวอร์คืออะไรนะเพลงคือเขาเปิดเองเหรอ
อ๋อเพลงแวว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 ใช่ปะ
เออ
โทมัสเป็นคนเปิดค่ะ
อ๋อโอเคโอเคมีดีเจประจำเซิร์ฟเวอร์นะสุดยอดเลย
<laughs> มามามาพี่โอ๊ตออกมา
กดออกไม่ได้ดิ
พี่โอ๊ตออกมาพี่โอ๊ตออกมา
โอเคออกแล้วเนี่ยออกแล้ว
อ้าว ออกมาออกมาออกมามา
ออกแล้ว
มา มาตามมาค่ะตามริต้าคิดแคทมา
โอเค
ลองเจอตัวปลอมนะริต้าคิดแคทมีตัวปลอมด้วย
แล้วตอนนี้ก็สับจำไม่ได้หมดแล้วตัวจริงตัวปลอมตอนเนี้ย
<laughs> อยู่ไหนอะพี่โอ๊ต
ไหนอะตอนนี้ไม่เจอ
ข้างข้างๆจะมีร้านอันนี้เป็นร้านทำสีผมแล้วก็ทำเล็บค่ะจริงๆมันสามารถทำสีผมได้แต่ว่าพี่โอ๊ตไม่มีผมให้ทำสี
อ๋อจริงเหรอ
จริง ก็มีผมป่ะล่ะ
เดี๋ยวลองทำดูก่อนได้เปล่า
เพราะรู้ว่าลองไปนั่งไอ้ตรงที่ทำสีผมอะ
อ่ะเนี่ยมันให้เรานอนนะนอนทำอะไรเนี่ย
ไม่นั่งทำสีผมนอนอันนั้นเป็นอีกแบบนึง
อ๋อ อ๋อเนี่ยเป็นสี
นี่มานั่งทำสีผมเปลี่ยนสีแต่ว่าพี่โอ๊ตไม่มีผมไม่เปลี่ยนสี
ขอเป็นสีเหลืองแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวริต้าคิดแคทจะเปลี่ยนให้ดู นี่พี่โอ๊ตดูผมริต้าคิดแคท
โอ้โห
แมนแตนไหม
มองไม่เห็นเลยตอนเนี้ย
เอาไม่รู้ว่าริต้าคิดแคทอยู่ไหนนี่พี่โอ๊ตเห็นริต้าคิดแคทไหม
เออ ริต้าคิดแคท
ผมเหลืองเนี่ยผมเหลือง
เออไม่เห็นเลยอ่ะ
พี่โอ๊ตผมเหลืองอยู่นี่ไงผมเหลือง
ออกมาข้างนอกก่อนตอนเนี้ย <laughs>
ผมเหลือง
ออกมาข้างนอกก่อน
พี่โอ๊ตเนี่ยเดินวนอยู่ตรงพี่โอ๊ตเนี่ย
อ๋อนี่ไง นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน อ๋อนี่ครับอันนี้คือการเปลี่ยนสีผมนะมันจากสีอะไรเป็นสีอะไร
สีชมพูเป็นสีเหลือง
อ๋อโอเคนึกว่าจะให้ทาย สักหน่อยว่าพี่ต้าสีผมเก่าคือสีอะไร
อ๋อ มา มาต่อไปเลย
โอเคไปกันอันต่อไปนะ
อันต่อไป
partner เหรอ
อันนี้ ร้านไอติมร้านไอติมมานี่
มาให้ทีม Sweeted in Brookhaven
นี่
คือร้านขายของหวาน เลือกโอ้ยเลือกไอติมให้ด้วยทุกคน
ใช่สามารถเลือกกดคลิกเพื่อเลือกไอศครีมได้เลยค่ะ
มีช็อกโกแลตช็อกโกแลตวานิลา birthday cake bubble gem แล้วก็ mint chip เอาอะไรดีอะ birthday แล้วกันโอเคโอเคเอาช็อกโกแลตด้วยช็อกโกแลตด้วย
ช็อกโกแลต เอา สวนกระแส
<laughs> เอาช็อกโกแลตนี่ได้แล้ว
แล้วก็มานั่งกินได้เลยมานั่งกินมานั่งกิน
จะนั่งกินอยู่
เดี๋ยวเรายังกินกล้วยอยู่เลยเนี่ย
โอ้ ตอนนี้ติดอะไรเนี่ย
แวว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 
นั่งกินเดี๋ยวนั่งตรงไหนดีอะ
ในตรงไหนก็ได้ โอ้โห ถามว่าติดอะไรติดขนตาน้องเมล
โอ้ออกมาก่อนตอนนี้โอเคครับ
เอาพี่โอ๊ตออกมาแล้ว
ก็สามารถนั่งได้นะตรงนี้นั่งได้แต่ว่าเหมือนเราจะไม่ได้นั่งนะ
ใช่มาพี่โอ๊ตต่อไปจะพามาดูร้านเกม
ไว้เดี๋ยวคราวหน้าค่อยนั่งแล้วกัน
มานี่ร้านเกมร้านเกมอยู่นี่ร้านเกม
โอ้ร้านเกมด้วยทุกคน
สามารถนี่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 แมนแมน
อะไรแมนแมนเฮ้ย
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตมานั่งพี่โอ๊ตมานั่งพี่โอ๊ตมานั่ง
กีตาร์ทำอะไรอะ โคตรเท่เลย
เร็วเร็วเดี๋ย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 วแย่ มานั่งมานั่งปึ๊บปึ๊บ
โอ้โห
โอ๊ยอย่ากระโดดสิอย่ากระโดด
ต้องยืนอยู่เฉยๆเหรอมันไม่ยอมนั่ง
นี่ไง เขาต้องเดินไปเดินมาแต่อย่ากระโดดอ่ะ
เหรอ
พี่โอ๊ตโดนแย่งแล้วไม่เป็นไรผมกด
โอ้ ย
E ที่ตู้เกมได้กด E ที่ตู้เกม
ไอ
กด E ที่ตู้เกม
โอ้โหภาพ
กด E ที่คือกด E
จะขับมอไซค์คันนี้เนี่ยกด E อ๋อนี่ไงเล่นเกมกด E แล้วมาเล่นเกมอย่างนี้นะ
เออกด E ที่ตู้เกมโอ้พี่โอ๊ตรถว่างแล้วพี่โอ๊ตรถว่างแล้วมาขึ้นเร็วเอาไม่ว่างแล้วเนี่ย
รถบ้างแล้วโอเคโอเค มีหลายคันนี่แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวออกไป
เรายืนเล่นก็พอนะเราไม่ต้อง
นี่
นั่งเล่นละ
พี่โอ๊ตมาดิเร็วเดี๋ยวจะเอาไว้ให้พี่โอ๊ตมารถคันนี้มาคันซ้าย
อะไร อันนี้ไง
มาเร็วเดี๋ยวจะเอาออกให้พี่โอ๊ตจากคันซ้ายนี่คันที่ริต้าขับอยู่
ยังไง
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
เราต้องกดกระโดดก่อนไหม
ไม่ริต้akitcat กำลังจะออกปุ๊บพี่โอ๊ตเข้าเลย
ยังไงอะ
เข้าเลย ก็แค่กดเอ้ยเนี่ยได้แล้วได้แล้ว
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
กดซ้ายขวาซ้ายขวา
เฮ้ยกดซ้ายขวามันก็จะวิ่งอันนี้กดซ้ายก็จะวิ่งมาทางนี้นะกดขวาจะวิ่งมาอีกทางนึง
ได้ ว้ายไฟไหม้
ตอนนี้ร้านเกมเราระเบิดแล้ว
ไฟไหม้
นะ
ช่วยเห็นไฟไหม้ไหม
นี่ดูภาพนะดูภาพด้วย
ไฟไหม้พี่โอ๊ตออกมาเร็วไฟไหม้
อ๋อร้านเกมระเบิดแล้วไปเถอะ
ไฟไหม้ไฟไหม้
สภาพ
มาต่อไปจะพาพี่โอ๊ตไปปาร์ตี้พี่โอ๊ตอยู่ไหนพี่โอ๊ตขึ้นบันไดมาตรงนี้พี่โอ๊ตเห็นบันไดไหม
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ บันได
บันไดขึ้นมา
เดี๋ยวบันไดไหนวะอ๋ออย่างงี้
นี่บันไดข้างๆ ขึ้นมา นี่อันนี้เป็นที่จัดงานอีเวนต์งานวันเกิดอะไรพวกนี้ค่ะ
อุ้ยโคตรแจ๋วแหววเลยอ่ะ
เอ้ยเป็นไง
เฮ้ย
อันนี้เขาก็อัปเดตมาตอนหลังเหมือนกัน
รอ สุดยอดเลย
ใช่
เอาของขวัญไปทำอะไรเนี่ยเปิดได้ไหมของขวัญ
ได้เลย ไม่ได้เป็น prop เฉยๆ
โอเคโอเคเรามานั่งนะ
สวยงามให้ดูความสวยงามเอ๊ะเดี๋ยวนะ
เรามานั่งปาร์ตี้
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนห้องให้ดู
วันเกิดพี่
ตรงไหนวะเนี่ย
oatsurvival กับพี่ต้านะตอนนี้
เดี๋ยวเราจะมาฉลองในนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เราจะฉลองนะฉลองกินไก่กัน
เย้กิน KFC พื้
รอบนี้ก็สวยมากนะมีลูกโป่งเต็มเลย
โอเค มา
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพาพี่โอ๊ตไปไหนต่อดีมาสถานีตำรวจมาพี่โอ๊ตมา
สถานีตำรวจ ตรวจฉี่
นี่สถานีตำรวจมานี่อยู่นี่ Police Station
โอ้เราจะโดนจับไหมเนี่ยตอนนี้
ไม่ยังไม่โดนยังไม่โดน แวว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 
โอ้ยกด E ได้เราพิมพ์คอปอยู่
นี่มีห้องขังด้วยนะพี่โอ๊ต
ฮะ
มีห้องขังด้วยพี่โอ๊ตเดินมา
เอาไว้ขังใครอ่ะ
ขังพวกคนไม่ดี
โอเค
นี่สามารถเข้าได้นี่
นี่เข้าไปดูในนี้นะ
เข้าเลยแล้วก็โดนขัง อันนี้คือเรียกว่าเป็นห้องขัง
ไหน
ของคนไม่ดี
เห็นแต่ห้องนอนตอนเนี้ย
มันคือห้องขัง
รอ
ใช่ที่แบบมีห้องนอนเหมือนเป็นเรือนจำอ่ะพี่โอ๊ต
เอ้า รอ
ใช่ที่เขาจะมีห้องนอนให้นักโทษอ่ะ
เรือนจำโคตรหรู
เรือนจำก็รู้พี่โอ๊ตเราสามารถหลบหนีได้ด้วยนะพี่โอ๊ต
เฮ้ย รอยังไงอะ
นี่พี่โอ๊ตเนี่ยพี่โอ๊ตกระโดดขึ้นท่อไป
กระโดดอยู่ ติด
กระโดดขึ้นท่อไปแล้วก็ปุ๊บกดคลิกซ้าย
น่าจะไม่ได้น่าจะติดปีก
ไม่เกี่ยวพี่โอ๊ตกระโดดขึ้นกระโดดแล้วก็
ติด ปีกจริงเนี่ย
ติดเหรอ
ไม่ได้
โอเค นะออกมา
ไป
ประมาณนี้สำหรับสถานีตำรวจมีปืนด้วยพี่โอ๊ตนี่พี่โอ๊ตมากดคลิกที่ปืน
ลงไปก่อน ปืน ไหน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 
นี่ปืนอยู่นี่
โอ้โหเพียบปืนเพียบเลยกระบอกซ้ายกัน่
ใช
ของเราถือได้สูงสุดแค่2ชิ้นนะ
ถือได้มากกว่านี้
เหรอ
ใช่ถือได้เยอะเลยประมาณ 10ชิ้น
เฮ้ยโคตรแจ๋วเลยอ่ะปืนกระบอกแรกโคตรเดี๋ยวดูปืนกระบอกแรกก่อน
กดยิงเลยกดยิงได้เลย
เอาเผื่อไปกดทิ้ง
ฉันนั้นมันไม่ดีตรงไหน
ไหนปืนแรก เดี๋ยวดูปืนแรกดิ มีใครตายบ้าง
ใครตายอันนี้ไม่มีเลือดนะในแบบนี้ไม่มีทางตาย
ผมไม่มีเลือด เปลี่ยนปืนก่อน ปืนนี้
เดี๋ยวจะพาพี่โอ๊ตไปดูดาดฟ้าด้วยพี่โอ๊ตตามมา
อะไรนะ
พาไปดูดาดฟ้า ดาดฟ้าของที่นี่พี่โอ๊ตตามมา
ลูกซองดีกว่าลูกซอง
มานี่ปีนขึ้นมา
ฮะไหนนะ
ปีนบันไดไงบันไดเห็นบันไดไหม
ต้องออกมาข้างนอกก่อนปะ
ไม่ก็อยู่ตรงนั้นแหละพี่โอ๊ตไม่เห็นบันไดเหรอ่
เอาเราอยู ข้างในสถานีตำรวจเหรอ
ใช่
อ๋อนี่ไงเจอแล้วบันไดขึ้นไป
บันไดมา อันนี้คือดาดฟ้าค่ะ
ดาดฟ้า
เดี๋ยวจะพาพี่โอ๊ตขับเฮลิคอปเตอร์ขับไหม
ครับครับ
ได้เดี๋ยวจะพาขับ นี่พี่โอ๊ตเห็นเฮลิคอปเตอร์ไหม
โอ้ยไม่เห็นแล้วเดี๋ยวเจอแล้ว
นี่ไงอ่ะทุกคน
โอเคตอนนี้
ถือรถเข็นโพเข้ามาในโพเข้ามาข้างในคอปเตอร์ยัง
คอปเตอร์ เข้าแล้วมัน <laughs> เข้าได้สูงสุดกี่คนในเฮลิคอปเตอร์
จริงๆมันเข้าได้แค่4คนแต่เราสามารถลักไก่โดยการเข็นรถเข็นกันไปกันมาได้
เข็นรถเข็นกันไปกันมา
ใช่ตอนนี้พี่โอ๊ตอยู่ในข้างในยัง
ใช่อยู่ข้างในแล้วตอนนี้
อยู่แล้วนะ
ใช่
จะขึ้นแล้วนะ
โอเค
ดื้อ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 
ว้าวโคตรแจ๋ว
ดื้อดื้ อดื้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 อ
ต้องมี sound ด้วยอ่ะ
ดื้อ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 
ดื้อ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 
ดื้อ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 ตุ้มตุ้ม
แจ๋ว
ตุ้มตุ้ม
อยากรู้ว่า map Brookhaven เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน
อยากรู้ว่าใหญ่ขนาดไหนก็แค่เนี้ยพี่โอ๊ตเนี่ยที่เห็นเท่าเห็นน่ะ
อ๋อประมาณนี้ใช่ไหมอ๋อนี่คือรอบๆเนาะใหญ่ประมาณนี้
ใช่รอบ
สมมุติถ้าเกิดบินขึ้นไปสูงสุดเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ๆนั่นสิเดี๋ยวลอง
ติดไหม โอเคเดี๋ยวเราจะลองบินขึ้นไปนะบินเข้าไปในอวกาศนะทุกคนไปยังดาวอังคาร
ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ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 
มาดูกันนะบินขึ้นไปเป็นไงนะ เราจบด้วยการกระโดดลงไป
ได้พูดมีน้องกระโดดแล้วด้วยน้องเสียวไม่ไหว
ยังไม่ได้กระโดดตอนนี้อ๋อมีน้องกระโดดแล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โอ๊ตและพี่ oatsurvival และพี่ริต้าคิดแคทในการทำคลิปใหม่ๆนะครับเป็นกำลังใจกันนะครับผม
ใช่
พี่ต้ามีอะไรฝากผลงานไหมครับผม
ฝากช่อง YouTube ritakitcat นะคะ TikTok ritakitcat แล้วก็ IG นะคะ rita_kitcat ตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัว KitKat อยู่นะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับริต้านั่นเองนะคะแล้วก็อัดคลิปกับพี่โอ๊ตด้วยเดี๋ยว EP หน้าเนาะเดี๋ยวเราจะมาตามพวกโรงเรียนโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้นะคะรวมทั้งทะเลด้วยยังไม่ได้พาพี่โอ๊ตไปทะเลเลย
ได้เลยเยี่ยมเลยครับเยี่ยมมาก
โอเค แล้วเรากระโดดลงกันเลยไหม
โอเคจะโดดเลยนะ3 2 1ไป
3 2 โอ้
อ้าว
ยพี่อ้อ
โอ้ตอนนี้บินลงไหมฮะไหนพี่ต้าอยู่ไหนเนี่ยไม่เจอเลย
ดื้อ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 
กระโดดลงแบบ
ยังไม่เจอเลยตอนโอ๊ยมันลงทะเลอะ
กระโดดลงแบบไม่มีร่มด้วยลงทะเลจริง
ตึ๊บ อุ้ยตาย
ตายเหรอ
ตายตาย
ตายเลยอะโคตรสมจริงเลยอะ
ตายเลยอะ สมจริงเกิน
<laughs>
ตอนนี้เอาแล้วพี่โอตายปะ
ตาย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 
ตายเหมือนกันใช่ปะนี่น้องๆเขากำลังตกน้องๆตกแต่งจุดเกิดไว้ให้
โอเคน้องตกแต่งจุดเกิดไว้อย่างสวยงามนะ
อ้าว งงมาก
โอเคครับ
ขำขนตามน้องคนนี้มากเลยอะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ
ลาไปก่อนนะทุกคน
เจอกันไปคลิปต่อไปโอเค
โอเค บ๊ายบาย
โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย
เนี่ยกำลังรออยู่ชั้น3
ไม่เป็นไรเราจะต้องหนีมีน้องอีกหลายๆคนที่กำลังมานะเราก็ถือว่าเป็นการรอน้องไปด้วยในตัว
ใช่ จริงๆเราจะบอกว่าโทมัสสามารถดึงพี่โอ๊ตขึ้นมาได้เลยใช่ไหมโทมัส
จริงๆเราจะบอกว่าเราล่วงจริงๆนี่แหละเราไม่ได้แกล้งล่วง
บ้าเอ้ย นี่ไงพี่โอ๊ตขึ้นมาแล้วแป๊บเดียวเอง